นิ้วขาด
อืมอืม
ก็วิ่งหายไปเลยหนีไปเลย
หนี
ผมรู้สึกว่าเอ้ยยังไม่ถึงนะเอาแรงกว่านี้โพสแรงกว่านี้อะไรเงี้ยขอแรงกว่านี้
นี่
คือมีสาระเริ่มตอบไม่ได้
เริ่มมีสาระหนูก็เริ่มตอบไม่ได้แล้วตอนนี้
ที่มาที่ใครไม่เคยรู้เลยอะรู้แค่เราสองคนเราไม่เคยมาบอกเลยอะไรเงี้ย
ใช่
ชื่อนี้คุณโอมมันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เป็น ป้าแตนนะ
อุ้ย
เฮ้ย
เอ่ยชื่อเลยเหรอ
ป้าต่อเต่า ป้าต่อเต่าจุด
อ่าโอเค
นิรนามอะไร feel แบบว่า นักข่าวยื่นไมค์สัมภาษณ์อะไรเงี้ย
อือหือ
แล้วเราก็ไปเขาเรียกว่าอะไรไป cover
cover
feel cover เสร็จปุ๊บ ประเด็นคือเวลาเล่นเนี่ยไอเนี่ยมัน feel แบบว่า ตาแบบส่ายไปส่ายมาแบบเดี๋ยวกลัวนู่นนั่นกลัวนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยกลายเป็นว่ามีคนมาเม้นว่าแบบ
ลึกลัก
เลิ่กลั่กซึ่งคำว่าเลิ่กลั่กตอนนั้นมันใหม่มากคุณโอมมันแบบ
ใช่
ชาวบ้านจะบางคนยังอาจจะ